นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ ยังอยู่ในบทที่ห้าอยู่เรื่องเวลานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยวันเดือนปีกันนะคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะ อ่ามาดูความสัมพันธ์ของหน่วยวันนะคะ หนึ่งวันเท่ากับหนึ่งสัปดาห์ สี่สัปดาห์เท่ากับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเท่ากับสามสิบหรือสามสิบเอ็ดวันนะคะ หนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยหกสิบหกวันนะคะ สิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปี ห้าสิบสองสัปดาห์เท่ากับหนึ่งปีนะคะ อ่าหน่วยเรื่องเวลานี้นักเรียนควรจะจำไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปแก้โจทย์ปัญหานะคะ หรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อ่า สามสิบเดือนคิดเป็นกี่ปีกี่เดือนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีวิธีคิดนะคะ จากเส้นจำนวนนะคะ ครูก็จะแบ่งเส้นจำนวน นะคะ เป็นสามช่องด้วยกันนะคะ หนึ่งช่องก็เท่ากับสิบสองเดือนนะคะ สิบสองเดือน สิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้อีกช่องหนึ่งก็เป็นสิบสองเดือน สิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปี นะคะ ช่องสุด สุด ช่องสุดท้ายนี่ก็จะเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าแค่หกเดือนนะคะ อ่ารวมทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดสามสิบเดือนด้วยกันนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูวิธีคิดกัน เนื่องจากสิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปี และเราก็ เอาสามสิบเดือนนั้นตั้งแล้วก็หารด้วยสิบสองนะคะ เราก็จะได้สองเศษหก ดังนั้นสามสิบเดือนคิดเป็นสองปีหกเดือน นะคะ เราก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สองปีหกเดือนนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสอง ถึง หนึ่งร้อยสาม นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ แล้วค่อยนำส่งครูนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ